สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับการเรียนปรับพื้นฐานในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่รายวิชาภาษาไทยในสาระที่สี่หลักการใช้ภาษาไทยซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของระบบเสียงในภาษาไทยเริ่มที่หน่วยเสียงแรกของเราคือหน่วยเสียงสระกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูหน่วยเสียงสระเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าเสียงในภาษาไทยของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างนะ เสียงในภาษาไทยของเราเด็กๆดูจากภาพนี้ลูก หนูจะเห็นได้ว่าในการออกเสียงของเราเราจำเป็นต้องพึ่งพาอวัยวะถูกไหมในร่างกายของเราในการออกเสียงซึ่งอวัยวะที่สำคัญที่สุดอันดับแรกเริ่มที่สมองลูกสมองถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางนะของการสั่งการทั้งหมดเพราะฉะนั้นกระบวนการออกเสียงจะเริ่มได้ก็ต้องเริ่มที่สมองของเราเนี่ยสั่งการให้อวัยวะที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการออกเสียงเนี่ยทำงานทีนี้ในการเปล่งเสียงออกมาแต่ละครั้งลูกนะเขาจะบังคับลมหายใจออกนะลมหายใจจะออกมาผ่านเส้นเสียงนะในตำแหน่งเสียงที่ทำให้เกิดเสียงหนูสังเกตนะลูกเวลาเราฮ่าเฮ่อ อา อี อือฉันกินข้าวฉันหิวข้าวเสียงที่เปล่งออกมาเป็นลมหายใจออกทั้งสิ้นนะแต่ก็จะมีบางภาษาในโลกนี้ลูกที่จะเป็นลมหายใจเข้านะ ทีนี้ลมหายใจออกที่เปล่งออกมาผ่านเส้นเสียงเนี่ยก็จะขึ้นมาสู่ช่องปากถูกไหมลูกในช่องปากเนี่ยก็จะมีอวัยวะต่างๆเช่นลิ้นนะริมฝีปากฟันเนี่ยดัดแปลงลมทำให้เกิดเสียงต่างๆตามที่เราต้องการได้นะและมีใช้ในระบบภาษาของเราเพราะฉะนั้นสรุปสมองสั่งการให้ลมหายใจออกเนี่ยเปล่งเสียงออกมาผ่านเส้นเสียงแล้วก็มีการดัดแปลงนะบริเวณในอวัยวะในช่องปากรวมไปถึงบางทีอาจจะมีเสียงที่ขึ้นนาสิกหรือเสียงขึ้นจมูกได้นะ แล้วหน่วยเสียงในภาษาไทยของเรามีหน่วยเสียงอะไรบ้าง โอ้เพนด้าเธอว่าในภาษาไทยเรามีหน่วยเสียงอะไรบ้าง โอ้กรีซฉันคิดว่าหน่วยเสียงภาษาไทยของเราเนี่ยมีอยู่สามเสียงคือหน่วยเสียงสระหน่วยเสียงพยัญชนะและหน่วยเสียงวรรณยุกต์ไงกรีซ โอ้ขอบใจมากแพนด้าแต่เด็กทุกคนอย่าลืมว่าในแต่ละภาษาหน่วยเสียงก็จะไม่เท่ากัน โอ้กรีซฉันเข้าใจแล้วนะเพราะอะไรเพราะแต่ละภาษาลูกเรามีการกำหนดหน่วยเสียงนะที่แตกต่างกันอย่างภาษาไทยเราเรามีหน่วยเสียงสระพยัญชนะวรรณยุกต์ในขณะที่บางภาษาอย่างอังกฤษเนี่ยมีแค่หน่วยเสียงสระกับพยัญชนะไม่มีหน่วยเสียงวรรณยุกต์นั่นเอง อันดับแรกเรามาเริ่มที่หน่วยเสียงสระในภาษาไทยกัน หน่วยเสียงสระในภาษาไทยนะเสียงสระเราจัดว่าเป็นเสียงก้องลูกเสียงก้องในที่นี้คืออะไรก้องแปลว่าอะไรก้องดังกังวานถูกไหมเพราะฉะนั้นเสียงก้องคือเสียงที่ออกได้ดัง นะเสียงที่ออกได้ดังนอกจากจะออกได้ดังแล้วมันยังเด่นกว่าเสียงอื่นๆอีกนะและความดังเด่นของมันเนี่ยทำให้เกิดอะไรลูกอ่าลักษณะเส้นเสียงลูก อ่าดูนะ เส้นเสียง ในเสียงสระเนี่ยเกิดมาได้เพราะเส้นเสียงมันสั่นอ่าจำไว้นะ เสียงก้องคือเสียงที่ดังเด่นกว่าเสียงอื่นและเกิดจากอาการที่เส้นเสียงของเรามันสั่นในเมื่อเส้นเสียงมันสั่นแสดงว่าเราเปล่งออกมาจากคอโดยตรงโดยไม่กระทบนะกับอวัยวะในช่องปากแต่ทีนี้ในการจะอธิบายลักษณะ เสียงสระลูกให้หนูดูที่อะไรอ่าให้เราดูที่ระดับของลิ้นดูนะระดับของลิ้นเนี่ยยกสูง นะในส่วนใดในเสียงใดที่มันยกสูงเสียงใดที่มันยกต่ำนะและส่วนของลิ้นที่ยกสูงนั้นมันอยู่ในระดับใดนะและริมฝีปากขณะที่เราออกเสียงเนี่ย มันหอหรือมันรีหรือมีลักษณะอย่างไรนะซึ่งนักภาษาศาสตร์ลูกนักพยนักภาษาศาสตร์ก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์เลยนะนักภาษาศาสตร์จะทำการศึกษาค้นคว้านะเกี่ยวกับลักษณะของภาษาอย่างเป็นระบบด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นเสียงที่เราได้ศึกษากันลูกในทุกๆเสียงเนี่ยเกิดจากการศึกษาและนำมาจัดเป็นระบบนะเราจึงเรียกว่าระบบเสียงซึ่งในหน่วยเสียงสระเนี่ยภาษาไทยของเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ในภาษาไทยของเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือหน่วยเสียงสระเดียวเราจะมีทั้งหมดสิบแปดเสียงและหน่วยเสียงสระผสมจำนวนสามเสียงนะ ในหน่วยเสียงสระเดี่ยวลูกสระเดี่ยวเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสระแท้ ทำไมถึงเรียกว่าสระแท้เพราะเวลาเปล่งเสียงสระอาอาอีอีอึอืออูอูลมมันเปล่งออกมาโดยตรงถูกไหมเป็นเสียงแท้ original ต้นฉบับเลยไม่ได้มีการกลับเหมือนกับเสียงพยัญชนะนะและเสียงสระที่เปล่งออกมาเนี่ยอวัยวะในช่องปากจะอยู่ตำแหน่งเดียวตลอดเสียงหมายความว่า ไม่มีการขยับยกเว้นระดับของลิ้นถูกไหมลูกเวลาเราเปล่งออกมานะเพราะฉะนั้นตารางตรงนี้ลูกนะนักภาษาศาสตร์ก็ได้ศึกษา นะทดสอบเสียงโดยการศึกษาดูลักษณะระดับของลิ้นและลักษณะของริมฝีปากจนได้มาเป็นเสียงสระตัวนี้ไม่ต้องตกใจไปลูกลักษณะนี้เราเรียกว่าตัวสัทธะอักษรอ่าสัทธะแปลว่าเสียงสัทธะอักษรคือตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงหนูลองไปเปิดพจนานุกรมภาษาอังกฤษจะมีตัวนี้อยู่ในหลังคำอ่านเหมือนภาษาไทยเรามีคำอ่านไหมลูกหลังคำหลักเนี่ยก็จะมีคำอ่านเราใช้ตัวสัทธะอักษรเป็นตัวกลาง ในการ อ่านออกเสียงนั่นเอง ทีนี้เรามาดูลูกแล้วเสียงสระเดี่ยวสิบแปดเสียงเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นสองสระย่อยๆก็คือสระเสียงสั้นกับหน่วยเสียงสระเสียงยาวนะอย่างละเก้าอ่ะเรามาดูระดับของลิ้นลูกนะระดับของลิ้นที่ยกสูงและอยู่บริเวณส่วน หน้าริมฝีปากรี สระอะไรลูกหนูลองยกลิ้นระดับสูงแล้วเปล่งออกมา ลิ้นอยู่ระดับหน้าด้วยนะอี อี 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 เราได้เสียงอะไรลูก อ่าเสียงอีเสียงสั้นของมันคือเสียงอีเก่งมากเพราะฉะนั้น เราจะได้สระ คู่แรกก็คือ ระดับริมฝีปากขออภัยลักษณะมีริมฝีปากรีส่วนลิ้นของหน้าเนี่ย ส่วนลิ้นอยู่ระดับหน้าและระดับลิ้นสูงได้อีอีอ่าต่อไปกดลิ้นลงมาระดับกลางลูก ลิ้นยังอยู่บริเวณหน้าอยู่เหมือนเดิม เอะ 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 เอะถูกไหมลูกลิ้นพอลดระดับลงมาจะเป็นเสียงสระเอะกับสระเอเก่งมากนะ ต่อไปกดลิ้นระดับต่ำลูกกดลิ้นระดับต่ำเหมือนเวลาหนูไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอต้องการตรวจคอของเราอ่าใช้ไม้ ไม้ที่คุณหมอตรวจกดลิ้นไประดับต่ำเวลาเราเปล่งเสียงออกมาเสียงนั้นคือเสียงอะไรลูก แอะ แอะ แอะหมอไม่ไหวแล้วคือเสียงแอะแอะเก่งมากลูก ได้แล้วทั้งหมดหกเสียงอีอีเอเอแอะแอเห็นไหมระดับลิ้นค่อยๆลดต่ำลง ต่อไปส่วนของลิ้นค่อนไปนะ จากหลังเนี่ยค่อนมาทางกลางลูกไม่ไปลึกสุดแต่ค่อนมาทางกลางอ่ะ เอาลิ้นไปอยู่ตรงกลางค่อนไปทางตรงกลางของช่องปากได้สระเลยลูก ถ้าลิ้นอยู่ระดับสูงและอยู่บริเวณกลางปากอ่ะ อึ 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 เออเก่งมากได้สระอึกับสระอือนะต่อไป ลิ้นอยู่ระดับกลางก็จะได้เออกับเออ และสุดท้ายกดลิ้นให้ต่ำและส่วนของลิ้นเนี่ยอยู่ตรงหลังค่อนไปกลางจะ อะอะอาเก่งมากได้สระ อะอานะหนูไม่ต้องตกใจตรงนี้เป็นการทดสอบเสียงนะ อ่าเราเรียนรู้ลักษณะการเกิดเสียงโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์เนาะอวัยวะในช่องปากในการออกเสียงอ่ะต่อไปลูกริมฝีปากห่อทำปากจู ทำปากจูไว้ริมฝีปากหู อ่าระดับของลิ้นเสียงสูง อือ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 ได้สระอุกับสระอูเก่งมากลูกต่อไประดับลิ้นอยู่กลางเอาลิ้นอยู่ตรงกลางแล้วทำปากจู เออเออ โอ โอ โอเก่งมากลูกได้สระโอกับสระโอและสุดท้ายได้อ ออ่าดูนะ หนูไล่ตั้งแต่แรกลูกอีอีเอเอแอแออืออือเออเอออะอาอูอูโอโอออหนูสังเกตลูกระดับลิ้นค่อยเปลี่ยนระดับไปเรื่อยๆและรวมไปถึงริมฝีปากของเราด้วยนั่นเอง ต่อไปหน่วยเสียงสลับผสมบ้างลูกสามเสียงนะเสียงสลับผสมเขาบอกว่าเป็นการออกเสียงโดยจะใช้ลิ้นส่วนหน้าลิ้นส่วนกลางและลิ้นส่วนหลังทำหน้าที่ออกเสียงร่วมกันออกเสียงร่วมกันแปลว่าอะไรลูกอ่ะเรามีการลากเสียงจากตำแหน่งหนึ่งดูนะลากจาก เนี่ยอี ไปหาอะ เนี่ยลากจาก อือ ไปหาอาอย่างนี้เป็นต้นเนาะซึ่งลักษณะนี้เราจึงทำให้เรียกเสียงสระผสมอีกชื่อเรียกหนึ่งว่าสระเลื่อนนั่นเองนะ มีทั้งหมดสามเสียงอ่ะดอกจันไว้ก่อน ช่องแรกลูกเสียงสระเสียงสั้นอีกับอะลากอีไปหาอะอีอาอีอาอีอะสระเอีย ลากอึไปหาอะอึอาอึอะอึอะสระ เอือถูกไหมลูกอ่าทีนี้มาดูช่องขวาบ้าง เสียงสระยาว e ไปหา r ได้เอียอือไปหา r ได้เอือ ต่อไปอุหาอะได้อัวอูหา r ได้อะไรลูกอัว สระอัวเก่งมากเพราะฉะนั้นดอกจันไว้เลย หน่วยเสียงสระผสมเราทดสอบได้หกแต่จริงๆทางนักภาษาศาสตร์ลูกนักภาษาศาสตร์ได้กำหนดว่าจริงๆแล้วสลับผสมในภาษาไทยเนาะเน้นย้ำในภาษาไทยเรามีเพียงแค่สามหน่วยเสียงคือเอียเอืออัวเพราะอะไรเพราะหนูสังเกต เอียเอืออัวไม่มีคู่เทียบเสียงคู่เทียบเสียงแปลว่าอะไรลูกอ่ะลักษณะของคู่เทียบเสียงคือคำที่มีลักษณะทางภาษาแตกต่างกันไปแค่หนึ่งจุดเช่น คำว่าเอีย เรามีคำว่าเสียกับคำว่าเลียเสียกับเลียต่างกันตรงไหนลูก อ่ะต่างกันตรงเสียงพยัญชนะถูกไหมลูกอ่ะแต่ทีนี้เสียงสระก็อาจจะแตกต่างกันอยู่อาจจะใช้เป็นคู่เทียบเสียงไม่ดีอ่ะงั้นลองใหม่เป็นเลีย อ่ะเรีย เลียกับเมียอ่ะเลียกับเมีย หน่วยเสียงวรรณยุกต์เท่ากันแล้วอ่ามันแตกต่างแค่เสียงพยัญชนะอย่างเงี้ยถือว่ามีคู่เทียบเสียงแต่ถามหน่อยว่าสระเอีย คำว่าขนมเปี๊ยะกับผมเปีย อ่ะเปี๊ยะกับเปีย เสียงสระต่างอ่ะขออภัยเสียงสระต่างกันก็จริงแต่เสียงวรรณยุกต์ ก็ทำให้ต่างด้วยแสดงว่าคู่เทียบเสียงอันนี้ใช้ได้ไหมลูกไม่ได้เพราะต้องต่างเพียงแค่หนึ่งจุดเท่านั้นนะ เอียเอียเอือเอือโอโอตบดังพวกรองเท้าเกี้ยดังเอื้อนี่เป็นคำเลียนเสียงทั้งนั้นรวมไปถึงยังเป็นคำยืมจากภาษาจีนเพราะฉะนั้นเราเลยไม่จัดว่าเป็นหน่วยเสียงสระในภาษาไทยนั่นเองเรานับแค่เอียเอืออัวอีบวกอาได้เอียอือบวกอาได้เอืออูบวกอาได้อัวนั่นเองสระผสมเอียเอืออัวนะ ทีนี้มาดูลูกแล้วสระเกินเรานับไหมล่ะสระเกินคืออะไรอ่าตระกูลอัมไอไอเอาถูกไหมเราไม่นับไม่จัดว่าเป็นเสียงสระแท้หนูดอกจันไว้เลยสระเกินไม่จัดว่าเป็นหน่วยเสียงสระแท้เพราะเกิดจากเสียงสระไปประกอบกับเสียงพยัญชนะเข้าคำแรกอ่านว่าอะไรลูก หรือเก่งมากมีสระอึก็จริงแต่มันดันมีเสียงพยัญชนะต้นปรากฏอยู่คือตัว เรอนะเวลาทดสอบนักภาษาศาสตร์ทดสอบเสียงเขาจะใช้เสียงสระอึนะเรอบวกอึได้รึอ่าต่อไปอันนี้อ่านว่ารือแสดงว่ามีเสียงเรอเสียงรอเรือบวกสระอือนะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าลือลูกเสียงรอลิงบวกสระอือเช่นมีอยู่ยุคสมัยหนึ่งอ่า คำนี้ลูก ของที่อะไร อันนี้อ่านว่าอะไรของที่ระลึกเก่งมากนะ อันนี้อ่านว่าลือนะพระฤาสายที่หมายถึงกษัตริย์นะสี่เสียงแรกลูก เสียงพยัญชนะต้นนะมีเสียงพยัญชนะต้นมาเกี่ยวข้องต่อไปสี่เสียงหลังล่ะอัมไอไอเอา อัมถ้าไม่เขียนแบบนี้เขียนแบบไหนได้อีกลูก อัมพร อ่าเขียนแบบนี้ได้แสดงว่าเกิดจากสระอะและมีเสียงตัวสะกดคือมอม้าเก่งมากไอ ก็มีเสียงเยอะยอยักษ์อา เอาก็มีเสียงเวอวอแหวนแต่หนูดูนะลูกเขามีการสันนิษฐานว่าไอไม้มาลายกับไอไม้ม้วนที่เขียนต่างกันนะในสมัยก่อนมีการสันนิษฐานว่ามันออกเสียงต่างกันเราเลยเขียนรูปที่ต่างกันแต่ปัจจุบันความแตกต่างนั้นมันไม่ได้มีผลทาง ภาษากับเราถูกไหมลูกอ่าเมื่อเวลาผ่านไปภาษาก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นไอกับไอจึงออกเสียงเหมือนกันในปัจจุบันนะอัมไอไอเอาเสียงพยัญชนะอะไรปรากฏลูกพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดนั่นเองนะ ทีนี้มาดูการใช้รูปสระลูกหนูสังเกตมีตารอบตัวมีตัวลายตารูปสระอย่างคงเดิมอยู่เราเลยเรียกว่าเป็นการใช้สระคงรูปนะ ต่อไปสระลดรูปลดแปลว่าหายถูกไหมลูกมีสองประเภทคือลดทั้งหมดกับลดบางส่วนลดทั้งหมดเช่นนก นกเกิดจากสระโอไม่มีสระโอแต่นอนหนูก็ไก่อ่านเขียนติดกันเราก็อ่านว่านกได้ถูกไหมลูกหรืออย่างคำว่ากรกรเกิดจากสระอถูกไหมอา ลดรูปบางส่วนเช่นเกยลูกเกิดจากสระเออกอเอยอเกยและตัวอในสระหายไปนะหรืออย่างมวยเนี่ยตัวไม้หันอากาศหายไปเมื่อมีตัวสะกดนะ สระแปลงรูปเช่นคำว่ากัน จริงๆเกิดจากสระอะแล้วเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศแข็งเกิดจากสระแอะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นไม้ไต่คูไม้ไต่คูจำให้ขึ้นใจไม้ไต่คูทำให้เสียงนั้นมันสั้นลงนะปันไปกำกับ รูปนะของคำที่ทำให้ออกเสียงสั้น สระเติมรูปอย่างเช่นสระอือเรามีออ่างเติมขึ้นมาเพื่อป้องกันความสับสนนั่นเองนะ นอกจากนั้นลูกสระบางตัวอาจใช้วิธีการทั้งลดรูปและแปลงรูปนะเช่นคำว่าก็หนูจำไหม จำได้ไหมลูกเมื่อกี้สระ ออกเป็นเสียงสั้นไม้แต่กูก็กำกับให้ออกเสียงสั้นเพราะฉะนั้นก็เกิดจากสระออกไม่ใช่สระออย่าเข้าใจผิดนะ ก็เกิดจากสระออกเสียงโทได้คำว่าก็เพราะฉะนั้นเวลาอ่านให้ถูกต้องต้องอ่านว่า ก็นะ เสียงสระสำคัญอย่างไรลูกเสียงสระสำคัญเพราะสระช่วยให้พยัญชนะของเราเนี่ยออกเสียงได้นะเสียงพยัญชนะต้องมาอาศัยเสียงสระเกาะเสมอจึงจะออกเสียงได้นั่นเองนี่คือความสำคัญของหน่วยเสียงพยัญชนะอ่ะเรามาช่วยกันจำแนกสิลูก ในแบบฝึกนี้นะคุณแม่สิตางบัวทองมาเองจ้า คุณแม่บอกว่า Facebook สิตางบัวทองที่เป็นภาษาอังกฤษไม่จริงทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉันใช้ภาษาไทยตลอดเพราะฉันคือคนไทยและคนไทยแปลว่าอิสระฉันไม่ยอมไปเป็นทาสคุณหรอกค่ะอ่ะมาวิเคราะห์ สี่ประเภทลองจัดแจงสิลูก อ่ะ ช่วยกันดีกว่า ในคำที่มีเสียงสระเกินก่อนดีกว่าน่าจะหาได้ง่ายสระเกินคือรึรือรึรืออัมไอไอเอารึรือรึรือเป็นสระเกินเพราะตัวรึกับตัว ลึรือตัวลึกับตัวลือมีเสียงพยัญชนะต้นอัมไอไอเอาเป็น สระเกินเพราะมีเสียงพยัญชนะท้ายหรือตัวสะกดเพราะฉะนั้นเราเจอเลยลูกคำแรกไล่ไปบรรทัดแรก รึรือรึรือเราเจอในคำว่ารีบเก่งมากมีตัวรึอยู่ ทันนะ ต่อไปอัมไอไอเอาคำว่าไม่เก่งมากลูกไม่ อันไหนซ้ำครูจะไม่เขียนนะแต่ครูจะขีดไว้อ่ะต่อไปทุกคนรู้แฟนคลับรู้ฉัน คำว่าใช้เก่งมากลูกใช้ คำว่าไทยเก่งมาก ไทยเนี่ยเป็นสระเกินนะ มีไหมลูก ไม่เก่งมากสระไอไม่ลายสองไปแล้วไปลูก สรุปแล้วมีทั้งหมดห้าคำที่เป็นสระเกิน ต่อไปหาคำที่มีหน่วยเสียงสระผสมประกอบลูก สระประสมอัมไอไอเอาใช่ไหมไม่ใช่นะคือสระเกินสระผสมคือ e บวก r ได้เอีย u บวก r ได้เอือ u บวก r ได้อัวเอียเอืออัวเจอคำเดียวคือคำว่าบัวเก่งมากลูกบัวเป็นเสียงสระผสมเสียงเดียวในข้อความนี้ ต่อไปหน่วยเสียงสระสั้นครูขออนุญาตใช้กากบาทนะสระยาวขออนุญาตใช้ตัวเครื่องหมายถูกนะ เฟสสระเอเสียงยาวบุ๊กสระอุเสียงสั้นสิสระอิเสียงสั้นตางสระอาเสียงยาว ถูกไหมลูกอ้าวทองสระอเสียงยาวเก่งมากใครตอบตามขอให้ ได้คะแนนเต็มอ่ะที่สระอีเสียงยาวเป็นคือสระอะไรจำได้ไหม ไม้ไต่คูกำกับให้ออกเสียงสั้นลูกสระเอ ภาษาเสียงยาวอังเสียง สั้นจริงเสียงสั้น ทุกเสียงสั้นคนสระโอเสียงสั้นรู้เสียงยาวแฟนเสียงยาวคลับเสียงสั้น รู้เสียงยาวฉันเสียงสั้น ภาษาเสียงยาวตะเสียงสั้นแต่รอเสียงยาวเวลาเช็คเช็คทีละพยางค์เนาะเพราะเสียง สั้นฉันก็เสียงสั้น คือเสียงยาวคนเสียงสั้น และเสียงสั้นคนเสียงสั้น แปลเสียงยาวว่าเสียงยาวอิสระเสียงสั้นหมดเลยใช่ไหมโลกฉันเสียงสั้นยอมเสียงยาวเป็นเสียงสั้นถ้าเสียงยาวคุณเสียงสั้นหลอกเสียงยาวขะเสียงสั้นเก่งมากนะอ่ะลองกลับไปทบทวนเนาะอันนี้นะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดกันลูก อำลาคุณแม่สิตางเรามาดูแบบฝึกหัดกันในหน่วยเสียงสระนะข้อใดประกอบด้วยสระเดี่ยวทุกคำสระเดี่ยวมีอะไรบ้างจำได้ไหมเอ่ย สิบแปดเสียงถูกไหมอ่าแต่ทีนี้สระเดี่ยวเราไม่นับอะไรลูก ถ้าเป็นสระเดี่ยว สระเดี่ยวเราไม่นับสระเกินหรือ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 อัมไอไอเอา เราไม่นับอะไรอีก เราไม่นับสระประสมเพราะประสมเกิดจากการลากเสียงสองเสียงเลื่อนเสียงของระดับลิ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นเรามาดูแสนระกำใจให้ร้อนผ่าหัวอกระร้าวราน สังเสียงระเซ็งแซ่ทั้งเสียงแต่ก็อึกกระทึกก้อง โน่นระแทะวิ่งระเกะระกะละเลาะเลื่อนละลานตา ชิชะทำท่าเหมือนมาเกาะแกะเหมือนหมาแทะกระดูกไก่ข้อหนึ่งมีคำว่าหัวเป็นสระอัวที่เป็นสระเกินนะข้อสองมีคำว่าเสียงเป็นสระประสม นะ ข้อสามมีไหมลูก ไม่มีแต่ข้อสี่มีเสียงสระผสมคือคำว่าเหมือนเก่งมากนะเหมือนเป็นเสียงสระผสมเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อสามเนาะ จำไว้สระเดี่ยวไม่นับอะไร ไม่นับสระเกินกับไม่นับสระประสมนะ ต่อไปข้อสองข้อใดมีเสียงสระเดี่ยวรอบนี้ถามเสียงแล้วลูกถ้าเช็คเสียงนับอะไร จำไว้นะถ้าเช็คเสียงนับอัมไอไอเอาด้วย นับสระเกินหรือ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 อัมไอไอเอาเพราะมันเป็นเสียงสระอะถูกไหมอ่ากับเสียงสระอึสระอือนะเป็นเสียงสระเดี่ยวมันไม่ได้เป็นเสียงสระผสมเอียเอืออัวเพราะฉะนั้นข้อไหนมีเอียเอืออัวตัดทิ้งไปเลยลูก ข้อหนึ่งสิ่งแวดล้อมกำลังเสื่อมลงมากข้อสองอันเนื่องมาจากการกระทำของมนุษย์เองข้อสามโลกจะสวยงามได้ด้วยสองมือคนข้อสี่จงมาพิทักษ์ธรรมชาติลำธารและป่าไม้ ข้อหนึ่งมีเอียเอืออัวในคำว่าเสื่อมเก่งมากข้อสองมีเอียเอืออัวในคำว่า เนื่องเก่งมากลูกข้อสามมีเอียเอืออัวในคำว่าด้วยเก่งมากเพราะฉะนั้นในข้อนี้เสียงสระเดี่ยวทุกคำคือ จงมาพิทักษ์ธรรมชาติลำธารป่าไม้คือข้อสี่ถึงแม้จะมีสระเกินแต่สระเกินก็ถือว่าเป็นเสียงเวลาเช็คนะดูคำว่าเสียงถือว่าเป็นเสียงสระเดี่ยวนะ ต่อไปข้อที่สามข้อใดประกอบด้วยเสียงสระเดี่ยวทุกคำ ย่างเข้าช่วงฤดูหนาวในจังหวัดนครพนมตอนปลายปี อากาศบริเวณนั้นออกจะหนาวเย็นถึงขนาดต้องห่อหุ้มร่างกายเพิ่มความอบอุ่น ทั้งนี้ก็ด้วยอิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกที่พัดผ่านมาจากประเทศเพื่อนบ้านตั้งแต่เวียดนามถึงสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขง แสดงว่าตัดเสียงอะไรออกลูกตัดเสียงสระผสมข้อหนึ่งมีคำว่าเยเอืออัวในคำว่า ช่วงเก่งมากแต่จังหวัดเป็นสระอะอย่าสับสนนะไม่เกี่ยว ข้อสองมีไหมลูก ไม่มีข้อสามเอียเอออัวในคำว่าด้วยกับเพื่อน ข้อสี่มีคำว่าเหยียดเพราะฉะนั้นข้อนี้และตอบข้อสองนะเป็นเสียงสระเดี่ยวทุกคำ ต่อไปข้อสี่ข้อใดมีคำที่ผสม ด้วยสระเดี่ยวมากที่สุด ยิ้มกันวันละนิดจิตแจ่มใส ครอบครัวคือกำแพงแห่งชีวิต ขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุ อย่ารักเหากับผมอย่ารักนมกว่าน้ำเพราะฉะนั้นตัดอัมไอไอเอาไหม ไม่เพราะอัมไอเอาถือว่าเป็นเสียงสระเดี่ยวถูกไหมลูก ทีนี้มาดูยิ้มสระอี กันสระอะวันสระอะละสระอะนิสระอิจิตสระอิ แจ่มสระแอ ใสสระอะเพราะฉะนั้นมีกี่เสียงลูกสามเสียงอีอะเอ ครอบครัวคือกำแพงแห่งชีวิต ครอบสระอ ครัว สระอัวนี่คือสระผสมไม่นับลูกคือสระอือ กรรมคือเสียงสระอาแพงสระแอ แห่งสระแอชีสระอีวิทสระอี มีทั้งหมดห้าเสียงนะออือ แออีอี อ่ะ อ่ะต่อไป ขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุขับสระ อาถูกไหมลูกอ่ะลดสระโออ่ะถูกสระอู กดสระโออ่ะนับตามไปแล้วช่วยสระอัวนี้ไม่นับนะลดสระโออุสระอุบัตสระอะติสระอิเหสระเอ หกเสียง อ่ะขออภัยลูกสระเดี่ยวเนาะอันนี้ไม่นับขออภัยสระเดี่ยวไม่นับอัมไอไอเอานะ สระเดี่ยวขอไม่นับอัมไอไอเอาเนาะ ถ้าถามเสียงอ่ะถึงจะนับแต่อันนี้มันเป็นสระเดี่ยวเฉยๆอันนี้ไม่นับเนาะอย่ารักเหากว่าฝนอย่ารักลมกว่าน้ำอย่าสระ อารักสระอะเหาอัมไอไอเอาไม่นับกว่าสระอา ผมสระโอ อย่าสระอารักสระอะลมสระโอกว่าสระอาน้ำไม่นับเป็นสระเกินเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสามลูกนะมีคำที่ผสมด้วยสระเดี่ยวมากที่สุดทั้งหมดหกเสียงเนาะ ต่อไปข้อห้าสระลดรูปมากที่สุดลูก ดำเป็นคนสะอาดและทำงานเรียบร้อยแดงเป็นคนขยันเขาทำขนมขายทุกวัน ส้มเป็นคนรวยและมักจะสวมเสื้อผ้าสวยๆเขียวเป็นคนนิ่งเฉยและปล่อยให้เวลาผ่านเลยอามาโด เป็นนี่ไม่เรียกสระลดรูปเรียกสระเปลี่ยนรูปถูกไหมลูกอาแต่ยังคนใช่ ข้อหนึ่งมีคำว่าคนข้อสองก็คนกับขยันกับขนม ข้อสามมีส้มสระโอคนสระโอรวยสระอัว สวมสระอัวสวยสระอัว ข้อสี่คนสระโอเลยสระเออข้อที่มีเยอะสุดคือข้อสาม โอเคจบไปแล้วสำหรับเรื่องแรกลูกระบบเสียงในภาษาไทยในเรื่องที่หนึ่งคือหน่วยเสียงสระ ครูได้อ้างอิงจากหนังสือระบบเสียงภาษาไทยของอาจารย์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์กาญจนานาคสกุล นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องแรกนะลองกลับไปทบทวนบ่อยๆนะสงสัยตรงไหนลูกถามได้นะ ถามได้ในระบบนะหรือจะแอด Facebook ครูมาก็ได้ Kruchamp EDU K R U C H A M P นะ E D U แอด Facebook มาสอบถามตรงไหนที่สงสัย สอบถามกันได้สำหรับวันนี้ ต้องไปขอตัวก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ